มืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามาซะจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจำไม่ได้ไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกปแปลกหูแปลกตา เพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยมันก็ไม่ผิดอะไรเลยกับสัตว์เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเ,นเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและจิรียาความประพฤติมารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากพุทธศาสนามรารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่า เอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมารยาทที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบุญจากคุณการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ก็นึกสึว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากพุทธศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับวดัดพุนง่ายๆว่างั้นเลย คือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระแม้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลําดับลําดาส่วนมากเขาเป็นลูกพระมาคุณยามารยาทที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกศิ์พระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกันมันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆ หรือเป็นลูกของพุทธกิากยาอาการที่แสดงออกทึหน่าดูน่าชมนั้นต่อมาสัาคนค่อยเหินห่างจากวัดจากวาเข้าไปโดยลำดับลำดับกิยาอาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากบางไทยแล้วไปแล้วมันก็แปลกหูแปลกตาไปเลยก็ยึดออกมา นะคเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นค่าศึกต่อตนเองโดยที่เจ้าตัวเข้าใจเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าศึกต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันค้าเข้ากันหมดนี่คาว่าพุทธแค่ทะไม่ปรากฏแล้วเม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจที่เปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจของกิเลส จะมีความอยากรู้อยากหนึนดับเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ต่างๆหูจมูกทิ้งกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้วยิ่งติดยิ่งพัน,นง,นนง่ายๆซึมซาบเขยิ์ได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้า,ขาถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจแล้วมันก็เลยเผลอไปเผ๋อไป ผลทุดทา้ายกรมมตำหนิศาส,สนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์กดถ่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพกาในไหนแม้แต่ครั้งบุรกาลก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเรา สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีนชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นจนนี้มีจานวนมากเขาก็มีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลำดับศาสนาจนนี้พระมหาสาลกนไม่มีและถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่อมาออกมาจากพ่อจากแม่ Terror, แล้วพ่อแม่ก็ไม่สาคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไปคนเราเมื tourism, at, ่อพ hmm ่อแม่ไม่ม <imiz S 1> <things S 2> ีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสําคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสําคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนกระตันดูคนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์คนที่ว่าถือความถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนั่นมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสาคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสําคัญเห็นศาสนาเครื่องดับแปลงกายวาญญให้เป็นของดีของประเกิดขึ้นเดิมดับนี้ก็เป็นของสําคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้านี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ําลงไปเรื่อย ถือว่าสิ่งที่ตำต่ำนะว่าเป็นของดีของประโยชน์ยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดรู้ว่อย่างโดดมานี่จากเวียันามข้ามมาเมืองไทยเรานี้วันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชนเมื่อเพื่อประชาชนประชาชนโดดนีทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบจะอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่กชช็จะตายประชาชนต้องโดดหนี้ ถ้าว่าเพื่อประชาชนทำไมประชาชนยึงเป็นอย่างนั้นเราพี่นาดูสิมันเพื่อใครเท่าน,นี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่า,าศาสนัธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้สัตว์โลกนั่นฟังสิไม่เรียกประชาชนจะเรียกอะไรครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ให้อภอัย ให้มีสิทธิเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศาสานาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสําคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เพราะว่าศาสนาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายที่ดูใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มี ความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของการละกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสําคัญเพียงเท่านั้นแล้วทําลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ข้าคิดหน้าคิดหายเลยโดยมมีความเมตตาปานีอะไรเลยนี่เหลือประชาชนสาคัญอย่างนี้เหลือสําคัญในทางตายเท่านั้นดีแต่สําคัญในความรว่วมเบียเป็นสุดนี่แหละเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรม ถครจะเสกสรรตันยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลําดับลําดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นอามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่าเพื่อการเปตนานานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้อย่างไงศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนและพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งกว่าพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมากพพ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารการเลี้่งดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึงการอบรมสั่งสอนตั้งแต่ยังไม่รู้ยังสาภาวะพัยังสอนมาด้วยมารยาศรนโดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยําดับธรรมดา คมันขัดกับหลักศาสนาหลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตุปัทฐานังบุตาดาและสังกโหให้อุปธรรมปฐากุลแลบิดามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนต้นองมีความไม่เยินเป็นสุขย้ายเกิดความกระทบกระเทือนัันใดดีเป็นการอกท่ามพนาจ,จิตใจแล้วการสงการสงเคราะห์ภรรยาบุตร พุทธารสัสนัขหูมีความสงะห์บุตรปัญยาหลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ศาส,สนาไม่เป็นของสำคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมนุษย์เรากลัวจะไปเจ้ายแย่งเอาหางก็มาใส่อยดิแล้วสุน,นัขก็จะเดือดร้อนอ้าไปแย่งหางมันมันก็หวงสิไปแย่งหางมันเดี๋ยวมันกัดเอาเน้วหาสุน,นัขมันทํา กัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุน,นัขอีกนี่นั้นเลยเกิดฆ่าสกุนไปจนกระทั่งสุน,นัขไม่เดือดร้อนตั้งแต่มันตลอดสุน,นัขก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็จงไม่มีก็จะ,จะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตัวไม่มีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาที่หางเขาก็กเขาเสียดายเขาหง่วงดกัดมาบ้างพอกัดพอวิ่งหนีเขาก็วิ่งหน,นีตัวลงก็โกรธหรือเครียดแค้นนะเขาตามฆ่าสุน,นัขเลย มันจะเป็นอย่างนั้นเราเห็นได้ชัดเจนเรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันราฟ้ากับดินเลยหลวงพุทธยากาถึงตรงสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของตัวนั้น ไม่ล่วงล้ำไม่ให้ตกดขีบ่บังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายหเห็นความสำคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันพระองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะสอนไปนหมดนี่กรูดูึทุกหนึงศาสนา พ h หาหกษัตริย์เป็นของสำคัญยงไบ้าง hmm. ย่นเข้ามาภานในจิตใจของเราศาส,สนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ทุกวันนี้ ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มโมชิบหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างก็ไม่มีแต่ส่งเสริมรักษาโดยทางเดียวคือรักษาตัวเรานั่นแหละ ผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสรุป่างนี้จึงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่าศาสนธรรมและเป็นผู้จะได้ร,รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี้ยปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอน ก็ได้รับความร่มเย็นเห็นประจกักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราแต่เพราะอย่างยิ่งการอรมทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแหน่แสนง,งอนเป็นตัวพิกตัวภัยเพราะกิเลสยุแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับลัทีิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่นยุแย่ก่อกวน ให้แตกให้ทำลายให้เล่าให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่กว่าควรองค์นี้ริงไม่จริงไม่สาคัญข,ขอให้ยุได้แย่ให้เล่าก็เป็นคนหูเบาจิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาเชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนวุ่นวายทลายก็ไม่มากำหนงไม่บวกไม่ลบดูผลที่ เกิดขึ้นจากการดูแย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความดูแย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นนะร้อยตางเข้าไปร้อนตางเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหรอร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บนก่นมั่งหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นจริงๆถ้าไม่คน้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันทาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องดูแยก่กบฏอยู่เวลานี้ <S <S 1> <S 1> นอกจากตัวสําคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ แล้วเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจรึงเป็นยาสำคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสำคัญอันั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลำดับโดยลำดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภยัยก็จืดจางหายไปโดยลำดับ ก็ยอมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิษตัวไผยใจก็มีความสงบลมเย็นท,ทั้งที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงจใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะเราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวัน คือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุบวายประจําจิตจิตทั้งดวงเลยเป็นที่ก่อไฟอืมเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองใช่ไหมเตารีดก,ก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือปัญหาอาสวะมันเผาโรนจิตใจอยู่ตลอดเวลาสถานที่นั้นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อเด้รับการอบรมเข้าโดยลำดับมีกิจตภาวนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปปธรรมเป็นเครื่องแผดเผาใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุด ความหมุนติวต้วนั้นนิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่จะเป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมาแล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไข เรื่องงับดับสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำหนักลำหนักจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่อมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้เ<ม>พราะการภาวนาเพราะการบังคับจิตด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ปล่อยให้จิตคิดไปหาสิ่งที่จะก่อกวนตนเองหรือมาเผาหล่นตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบก,กวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบายนี่เห็นความสัมพันของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัจฉริศรัทธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทําก็ตามแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจะพยายามยิ่งขึ้นไปโดยลำดับจนห้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่าน,นี้ไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจร,จริงๆเพราะความเพียพรพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสําคัญมั่นหมายรูกๆคำคำเพราะความไม่แน่ใจเพราะความสงสัยเพราะความสออแสวงโดยความเสื่อสาของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลักยึดอันดีแล้วนี่นที่เรากับโลก เรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ไม่ค้า้ากันไปเสียหมดจนกลายเป็นไฟทั้งกองภา,ายในหวัวใจเมื่อจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สาบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบร่มเย็นภายในกิตเดินอยู่ก็เย็นมีความรื่นเริงบันเทิงในธรรม โดยไม่มีความโศกเศร้าหงอยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่นนั่งอยู่ก็าภาวนารื่นเึงบันเทิงแตก่กับอัดกับทมคือความสงบเย็นใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นทมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเเฟนได้ด้วยอํานาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเย็นใจนั้น เป็นฐานสําคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขีพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่วแต่พอย่างยิ่งจิตเป็นของสําคัญนะเราพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาเข้าโดยลำดับนีาเรียนเรื่องของตัวเอง จนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลำดับลำดับรู้เรื่อง,องตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มากเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกันแต่ก็ยิ่งมีความสงาา่าผ่าเผยกําหนดเข้าภา,ายในจิตใจนี่มันสว่างโล่ยั่ไว่บเบากับเบาแล้วเหมือนเราเบาไปทั้งทั้งร่างกาย ความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนักอึ้งเหมือนภูเขาดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นเริงวันถึงวันคืนปีเดือนผ่านไปก็ไม่ควรจะสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้จเจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขตัดแตงสิ่งที่จะทําให้อักเฉาเบาปัญญา แก้ไขไปโดยลำดับอีกก็ยิ่งมีความสง่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญขึ้นตามความเพียรตามความพยายามตามความส่งเสริมอยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงนะที่นี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยลาก็ว่าประยูกหนุนอวกาศนุที่นี่เพราะจิตมันสูงจิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิต ที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเปลี่ยนของตอนอยู่ที่ไหนก็สง,ง่าผ่าเผยอยู่ดีเห็นผลเห็นประจักษ์ภานจิตปัญญาพิจารณานยู่โดยลำดับในจริงต่างๆที่มาสัมผัสสัมพันธ์ทางตาทางหูทางจมูกทาง,ทางลิ้นทางกายแก้ไขถอดถอดนออก เป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลาดับขาดไปโดยลําดับลำดับผมสุดท้ายก่อนแยกรูเสียงกลิ่นรดเครื่องสัมผัสเขาแยกออกแถวได้จากกันได้อปเวทนาสัญญาทั้งขารวิญญาณก็แยกจากกันได้ด้วยสัญญา,ญญา,ญญา,ญญาจิตกับกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกันออกได้ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยกเหมือนมีอะไรเหลือที่จะแยกแล้วกับเป็นยอด แห่จิตยอดแห่งธรรมแสนสบายานี่ศาสนธรรมเป็นยังไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจแห่งศาสนาธรรมเนี่ยเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าเข้ามาสู่ธรรมประทีปคือความสว่างสวัยอันมริสุขผุดผ่องภายในจิตใจซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบัง,บง,บงอยู่ด้วย มูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละเรียกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลส้วยกันทับทมกันจนมองหาใจไม่เห็นกลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นทิ้งนั้นจิ้งนี่ว่าเป็นคุณค่าไป้มมติหลงโลกหลง,ลงสารหลงจนเป็นบ้าทั้งสดทั้งร้อนมันมีเต็มแผ่นดินเวลานี้เราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยามันเป็นบ้าในทุ่งแห่งทุกงหนโลกมันร้อนก็ร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์เอง มันไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาวิชาปิดมืดมิดปิดตายาไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อํานาจวาสนาของตนเดินเ,เข้าไปกดขีบ่บังคับโลกทั้งโลกมันร้อนทั้งหมดคนม่รู้ภาษีภาษาก็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้นเพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนเฉลียวฉลาดอํานาจมาก มันร้อนไปหมดเนี่ยนั่นเราดูนีเียความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจของจิเลสกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งธรรมมันผิดกันขนาดนั้นแม้อยู่ในจิตดวงเดียวกัน ของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปสุสดๆร้อนๆนั่นกับเวลาที่เวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็นนะ่าขยักขยแยงในตัวเองใี่ดูเดีย๋ยวพูดถึงหนึ่งบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่ตามถนนทางเดินงมันงานอยู่ตามถนนทาง,ง,ทางแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาต่ต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนนั่น และบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทาความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายหลาความด้วยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงนี่บ้าเพื่นผ่านบ้าอานาจบ้าถสนาบ้าความรู้วิชาอโลกมันร้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามมองดูเหตุดูผลบ้าความอยากอยากใหญ่อยากโตอยากครองโลกครองสงสารทั้งทั้งติด่าชชาิก็ปิดกับตัวก็ไม่มองดู บ้าลืมตายนีมันทําให้โลกมันร้อนถ้าได้พิจารณาความตายแล้ววันนสักสองหนตอนนั้นก็ั้นพอจะมีเบรกห้ามล้อบ้างเพนโลกก็จะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้างนี <c oughs> ่พวกเรารพูดประพฤติปฏิบัตินั้นจึงควรให้มีทั้งคันเร่งคือเร่งต่อความภาคเพียนเพื่อจะ สังสมคุณงามความดีให้มากมูนขึ้นโดยลำหนักหมุพนพวงมาลัยไปตามเข็นทิศทางเดินแห่างที่ท่านทรงสั่งสอนไว้เบรกหรือยับยั้งในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดีระหว่างนี้ดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ไร้ทุกข์ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับภัยความปลอดภัยไร้ทุกข์แล้วก็เป็นความสุข ใครเป็นผู้ร,รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญเท่านั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกแก้ทุกข์ใหมดสิ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือว่าแต่ทาล้นล้วนภายในจิตใจนั่นแหละท่านโลกเย็น,เย,นเย็นตรงนั้นเย็นที่บุคคลผู้นั้นะนสงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบาย ายก็ไม่ต้องมาห่วงมาใยกับซากกับศพต้องเก็บไว้ทีต้องเผาจะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําศพให้เราดีๆทำให้ม,มันดีไปอะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้เลยมันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญอะไรของร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตาย มันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงปลายอะไรกับกระดูกทราบพีตายนั่นเองอยังไม่เห็นโทษของมันหรือขนาดเน่าเสะไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมันเลยมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วก็ตายจนเน่าเนียไปห็งไปห่วงอะไรมันอ,อีกห่วงตัวจิตนี่ที่จะไปหากอบพบก,กอดชาติไปหาจับจองป่าช้าน หงตัวนี้สร้างกุศลธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดทันกับคนมายาของเกียรอาสวะเห็นเหตุเห็นผลกับตัว,ตวเองโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องจนถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่สมกับเราเป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะก็แปลว่ารู้ พระุทธเจ้า,าก็หมายถึงผูงร้รู้ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิ์นี่ศาสนาพุทธเราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ่งที่มันเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องภายในจิตพยายามแก้ไขโดยลำดับเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเย่อ,ม,อามาเป็นอุปสรรค พิจารณาให้มันรอบไปหมดเป็นกับตามก็อันเดียวกันเลยระหว่างก็ธาตุอันเดียวกันจะตื่นมันอะไรเรื่งเกิดเรื่องตายตื่น,นอะไรรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นหยื่รู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิตไม่ตื่นเต้น,ตนจิตรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตพอตัวถึงมึงพอแล้วก็สบาย หายรูเด็กเกาควรตนเองเนท่านั้นอา,าระเอวัง